สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีพิจิกทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีในรอบของเดือนตุลาคมปี หกสาม ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ ก็จะได้เป็น ห้าถ้วยนะคะ ช่วงนี้นะ ก็อารมณ์อาจจะมีความ เหงาเดียวดายนะคะ ชีวิตที่ไม่ค่อยโอเค เป็นไพ่แห่งการห่างไกลนะคะ ก็จะมีห่างไกลคนรัก หรือว่าตัวเรายังมีรักที่ตัดไม่ขาดยังทำใจไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่า มันจะ เป็นอดีตไปแล้วก็ให้มันผ่านไปดีกว่านะคะ ช่วงนี้ให้รักตัวเองให้มากๆนะ หากิจกรรมทำนะคะ ออกกำลังกาย ไปฟิตเนส ไปวิ่ง ไปอะไรต่างๆที่มันให้ใช้พลังเยอะๆ เราจะได้เหนื่อยแล้วก็กลับมานอนหลับจะได้ไม่ต้อง คิดมากนะคะ หรือบางท่านนะ อาจจะแฟนไกลกันอย่างเงี้ย ก็คิดถึงแฟน คิดระแวงกังวลต่างๆนะคะ เป็นได้ ทั้งสองอย่างนะ ช่วงนี้ แล้วก็ในครอบครัวนะคะ ในครอบครัวก็ ครอบครัวก็มีครอบครัวที่แยกออกมา หรือเป็นครอบครัวใหญ่ญาติพี่น้องต่างๆนะคะ ยัง ยังแบบ เขาเรียกว่า มันจืดๆหากิจกรรมร่วมกันทำร่วมกันก็ได้นะคะ กับครอบครัวนะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าแลมันแบบไม่คึกคักไม่แฮปปี้ไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรต่างๆ จะดีกว่านะ ใบที่สองนะคะ จะเป็นเหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไปก็จะหยิบได้เป็น คิงนะคะ ไพ่ใบเงินทรัพย์สินมหาสมบัติ เงินทองนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะ เพราะว่าได้เป็นคิง เป็นพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ เป็นไพ่สูงของการเงินเลยก็ว่าได้นะคะ ช่วงนี้นะ มีเงินมีเยอะก็เอื้อเฟื้อแบ่งช่วยเหลือคนอื่นนะคะ อีกเรื่องนึงที่อยากแนะนำอย่าโลภมาก อืม อย่าโลภมากนะ มีแล้วบางทีเรามีเยอะก็จะมีคนที่ไม่ชอบเราด้วยนะคะ แล้วก็มันจะมีความพิษ ความคิดที่ผิดๆเข้ามาพอเห็นเงินมันก้อนใหญ่แล้วเนี่ย ความคิดมันก็จะเกิดกิเลสขึ้นมาเยอะนะคะ อันนี้ก็ระมัดระวังจิตใจของตัวเองด้วยนะ ใบที่สามนะคะ เป็นสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง ก็หยิบได้เป็นหนึ่งถ้วยนะคะ เขาบอกว่าอุดมสมบูรณ์เรื่องอาหารการกิน ใบนี้นะคะ ความรักก็จะถ้ามีการพูดคุยหรือได้ทำกิจกรรมนะคะ ก็จะมีการกลับมาแฮปปี้อีกครั้งหนึ่งนะ สิ่งที่คิดไว้ก็จะสำเร็จอยู่นะคะ เรื่องความ ครอบครัวนะคะ หรือว่าการกลับมาสร้างความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งไม่แน่นะคะ ท่านอาจจะได้เจอกัลยาณมิตรหรือเจอเพื่อนใหม่ ช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนที่ดีเข้ามาคอยให้คำปรึกษาเรา มีคนคอยให้คำปรึกษาอยู่นะคะ ไม่ต้องกังวลหรือว่าคิดมากแต่อย่างใดนะคะ ช่วงนี้เราอาจจะอยู่แบบสันโดษบ้าง แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายไปสักเท่าไหร่นะคะ ใบที่สี่นะคะ เป็นพื้นฐานที่ส่งเสริมดวง ก็จะได้เป็นราชินีนะคะ นั่งอยู่บนบัลลังก์ด้านความรักอารมณ์ความรู้สึกครอบครัว ใบนี้นะคะ ก็แอบกังวลคิดมาก ในทุกทุกอย่างเลยในเรื่องครอบครัวนะคะ เป็นคนเราอาจแม่ไม่แน่ใจว่าเราคิดมากไปเองหึงระแวงไปเองหรือเปล่านะคะ ยังไงนะก็พยายามคุยกันแล้วก็ทำกิจกรรมในครอบครัวรวมกันให้มากๆนะคะ ถ้าเราอยู่ไกลกันอย่างเงี้ยนะ โอกาสแบบที่มันจะเข้าใจบางทีมันก็ยากนะคะ แต่เราต้องพูดคุยกันบ่อยๆนะ แต่คุณเป็นคนที่ให้เกียรติสามีนะ ไม่ค่อยพูดอ่อนโยนนะ แต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกไปอ่ะ มีแอบระแวงขี้น้อยใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนาะ มันก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะ จะดีกว่านะคะ ใบที่ห้านะคะ เป็นฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะ Emperor ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าอดทนเข้มแข็งนะคะ หรืออีกประการหนึ่ง มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ แล้วก็ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ดูแลผู้ใหญ่ใจดีนะคะ หรือบางท่านนะ ถ้ามี เจ้านายมีหัวหน้างานหรือทำงานกับบริษัทที่เจ้าของเป็นต่างชาตินี่ก็จะเป็นผลบวก นะคะ หรือบางท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าอยู่ต่างประเทศอะไรที่ติดต่อกับต่างชาติน่ะจะบวกจะส่งผลดีนะคะ และ อาจจะอยู่อยู่กับพวกกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆ บางท่านก็ทำงานเป็นราชการ ที่กฎระเบียบเยอะๆนะคะ ตรงเป็นคนตรงนะคะ ช่วงนี้กฎระเบียบอยู่ในวินัย หรือว่ามีเกณฑ์ได้ติดต่อกับ หน่วยงานราชการนะคะ ใบที่หกนะคะ เป็นเหตุการณ์ในอนาคต Justice นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความยุติธรรมนะคะ เดือนนี้ ชาวราศีพิจิกนะคะ ทำผิดก็ได้รับโทษ ทำถูกก็ได้รับความยุติธรรม เกี่ยวกับราชการนี่แหละอย่างที่แม่บอกไปนะคะ ก็ถ้าเราทำถูกต้องนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือเต็มที่แน่นอน นะ ถ้าเป็นเรื่องคดีความอะไรต่างๆ ขึ้นโรงขึ้นศาล เรานะคะ อยู่ฝ่ายถูกเราชนะแน่ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครกลั่นแกล้งเรานะคะ แต่ถ้าเราผิด เราก็จะได้รับบทลงโทษนะ หรือเป็นเรื่องทุกเรื่องอะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคดีความ หรือจะเป็นเรื่องอื่นนะคะ ทำในที่ทำงาน หรือการใส่ร้ายคนที่เขาคิดร้ายกับเรา เขาจะได้รับ ผลกรรม ตรงนั้นย้อนกลับไปหาตัวเขา นะคะ ใบที่เจ็ดนะคะ ตัวปัญหาสิ่งที่เราสงสัยเขาบอกว่าก็จะเป็นคิงถือดาบนะคะ บางท่าน ช่วงนี้จะเป็นบุรุษผู้มาดมั่นเด็ดขาดนะคะ หรือบางท่านทำงานอาจจะเป็นพวก เขาเรียกว่าทหารตำรวจวินัยอะไรอย่างเงี้ย แต่ ก็จะมีความระแวงคือระแวงคนอื่น มีความไม่เชื่อของ มีความไม่เชื่อความคิดคนอื่น ช่วงนี้นะคะ จัดว่าเป็นคนที่เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ บางครั้งนะคะ ทิฐิหรืออะไรต่างๆนะ เราก็ควรจะหยุด แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะคะ ข้อเสียก็อาจจะมีความเอ็นเอียงกับพวกพ้องตัวเองเกินไป แต่ว่า ตรงมากก็ไม่ดีเอาอยู่ กลางๆนะคะ ตึงไปตรงไปมันก็จะหักนะ เอาระดับกลางๆดีกว่านะคะ พวกทิฏฐิอารมณ์อย่างเงี้ย ก็ต้องลดได้ก็ลดไปจะดีกว่านะ ใบที่แปดนะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมนะคะ ภายนอกจากคนรอบข้าง ไพ่ The Fool นะคะ ตัวนี้ การผจญภัยหรือว่าจะเจอเรื่องอะไรที่ทำให้เราตื่นเต้นท้าทาย หาเป็นเจอโลกภายนอกต่างๆ มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยว พบปะเจอเพื่อน เจอเพื่อนใหม่ๆ หรืออะไรวงการใหม่ๆอะค่ะ อืม หรือว่าทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง การขนส่ง หรือบางท่านนะเป็นคนผู้ประสานงาน เป็นคนกลางแบบเนี้ยจะเหมาะนะคะ ชีวิตอยาก อิสระ ชอบอิสระ ไม่ชอบอยู่ใต้อำนาจใคร แต่ว่าบางทีที่อยู่ก็คือมันด้วยความจำเป็นน่ะนะคะ อืม บางท่านนะทำตัวแบบเหมือนคนโสดเงี้ย ก็ ก็ลันลาคบไปเรื่อยๆนะคะ แต่บางท่านที่มีครอบครัวก็ทำตัวเหมือนโสด ก็ลันลาไปเรื่อยๆเหมือนกัน คนพวกนี้นะคะ ในเดือนนี้นะ อยากจะทำอะไรให้มันสุดๆ ขี้เกียจก็ขี้เกียจสุดๆ ขยันก็ขยันสุดๆนะคะ ต้อง เอ่อ เหมือนกับว่าต้องทำอะไรให้มันสุดไปเลยนะ เดือนนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่นะคะ ใบที่เก้านะคะ เป็นความคิดภายในใจเนาะ ก็จะเป็นไพ่สี่ สี่เหรียญนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวพิจิกในเดือนนี้อย่างที่บอกไปนะดีนะคะ เพราะว่าตัวท่านเป็นคนที่ใช้เงินเป็นมาก ประหยัดอดออม อุ้ยกว่าจะใช้ได้เนี่ย กว่าจะ อ่า กว่าเงินจะออกจากกระเป๋าท่านนะคะ คิดแล้วคิดอีกเลย อืม ไม่ต้องห่วง หายห่วงเลยเรื่องการเงินนะคะ เดือนนี้คือเยี่ยมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยแหละ ใบที่สิบนะคะ เป็นตัวสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมดก็จะได้เป็นราชินีถือดาบนั่งอยู่บนบัลลังก์ ชาวราศีพิจิกเดือนนี้นะ มีทั้งควีนแล้วก็คิง ค่ะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย คุณผู้หญิงคุณผู้ชายในเดือนนี้เป็นคนที่เอาจริงเอาจังและก็เหนื่อยนะคะ ต้องอดทนนะ อืม แบบเขาเรียกว่าถ้าเป็นความรักนี่คือรักยาวๆ อดทนไม่เปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะร่วมผจญความลำบากด้วยนะคะ เป็นคนที่ใจเด็ดนะ อ่า นะคะ แต่ว่าผู้หญิงก็จะอาภัพรักนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาเรียกว่า คือ เด็ดเดี่ยวอ่ะ เป็นเดือนที่ไม่ยอมแพ้ เป็นเดือนที่ไม่สามารถยอมแพ้อะไรได้ คือตั้งใจทำอะไรแล้วก็ต้องทำไปให้ถึงที่สุดนะคะ เป็นเดือนที่เหนื่อยแต่มันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ก็จะสรุปนะคะของชาวราศีพิจิก ด้านการงานนะ ด้านการงานเดือนนี้นะคะ ก็จะมีอะไรใหม่ๆแปลกๆเข้ามาให้คุณพร้อมเรียนรู้ตื่นเต้นตลอดเวลานะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปประสานงานหรือว่า อ่า ได้ไปสถานที่ที่อาจจะไกลนิดนึงนะคะ ได้ไกลนิดนึงนะ บางคนก็ไปต่างประเทศ หรือบางท่านนะคะ ก็อยู่ในประเทศนี่แหละ แต่ว่าอาจจะต้องเหมือนช่วงชีพจรลงเท้า ถ้าไม่เดินทางเรื่องงานก็เป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆนะคะ ชอบอยากใช้ชีวิตอิสระล้านลานะ สำหรับท่านที่ทำงานนะคะ อาจจะพวกอยู่กับพวกกฎระเบียบ พวกบ้าระห่ำ ตำรวจทหารอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเหนื่อยนะ แล้วก็อาจจะเป็นพร้อมที่จะออกรบเลยนะคะ ในเดือนนี้นะ เพราะว่าถือดาบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลย เป็นเดือนที่เหนื่อย อดทนเข้มแข็งเอาไว้นะคะ แล้วก็ไม่ได้โดดเดี่ยวนะ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คอยช่วยเหลือสนับสนุนตลอดเวลามีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมานะคะ แล้วก็อีกประการหนึ่งถ้าเกี่ยวกับเรื่องงานหรือว่าตัวทั่วไปนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ได้รับความยุติธรรมด้วยนะคะ ทำผิดก็ได้รับการลงโทษ ถ้าทำถูกก็ได้รับความช่วยเหลือเต็มที่นะคะ นะ ส่วนเรื่องเงินนะคะ การเงินเริ่มดี หยิบจับค้าขายอะไรก็เฮงก็รวยนะคะ เงินออกจากกระเป๋ายากมากนะคะ ยากอยู่ เป็นคนที่ใช้เงินเป็นนะคะ กว่าจะซื้ออะไรคิดแล้วคิดอีกเลยนะ เรื่องความรักอารมณ์ความรู้สึกของครอบครัวนะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้เพื่อนใหม่อยู่นะนะคะ มีก็จะมีความ เขาเรียกว่าได้เพื่อนใหม่ได้เพื่อนที่ดีนะคะ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ แต่อารมณ์ที่มันเหงามันเศร้านะ เราก็อย่าไปคิดมากนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีเหตุผล เราควรรักตัวเองนะคะ หากิจกรรมทำเพื่อไม่ให้จิตใจมันฟุ้งซ่านนะคะ บางทีเราอาจจะระแวงหรือว่าคิดมากจนเกินไปนะ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ไกลจากบ้านไกลจากครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ มันมีหน้าที่นะคะของแต่ละบุคคลนะ ด้านสุขภาพนะคะ ก็ยังดีอยู่ แต่ก็มีความคิดความเครียดนั่นแหละค่ะนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนตุลาให้ผ่านพ้นปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไปให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ